สบายดีจ้า FC ทุกคนทุกคน สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน หิวข้าวเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน มา มา ซื้อข้าวเวียดมาคนละอันกับลูก คนละกล่องกับลูก ลมแฮงขนาดพี่น้อง หิวข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขายเฝอเลย พักผ่อน หลับ มาแต่เฮือนเสี่ยวจอย นอนหลับ มันนอนไปพักหนึ่งมีแฮงมีแฮง ขายเฝอนะ ลุกตั้งแต่ 4 โมงเช้าพี่น้อง เมื่อยแฮงหลาย บ่าวเบ้เพิ่นขายแล้วอยู่ เพิ่นมาแล้วเด้ เจ้าของห้างเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกเสี่ยวจอยกับน้องพี่น้องเนาะ ใจต้นเรา เราจะขายแบ้ ขายแบ้ ไปฉีดยาให้ลูกเพิ่นว่า
ตั้งว่าเป็นประสาท
เฒ่าแม็กนั่นเป็นประสาท อันได้มื้อเช้านะข่อยนั่น เอาเงินไปส่งให้ มี FC ซอยเพิ่น 300 บาท
มันบ่พอแล้วมันก็
ขายแบ้อีก ไปซักยา เราก็ได้ บาดดีเราก็ดี เฒ่าแม็กนะ มันยามเราขึ้นกับป้าต้องเป็นตาย้านได้พี่น้องเอ้ย เราบีบคอแล้วยามเราขึ้น เราบ่ฮู้ว่ามันไผเป็นไผแล้ว ประสาท โรคประสาท แม่ไปฉีดยานอนหลับให้นำ ยาคุมประสาทแล้วไปพี่น้อง ลาวเว้าว่าเข็ม 500 บาท เขาเว้า น้องสาวกับน้องเขยหนีแหละ อยู่ร่วมบ่ได้แล้ว แม่เพิ่นเล่าสู่ฟัง ยันประตูต่างต่างเมื่อคืนนี่ว่า ยันประตูเฮือน แม่ก็มาค่ำ พาไปซักยารอบค่ำเลย ต้นเจียวจออยู่พี่น้องเอ้ย ขายหมูหนึ่งโต 1,000 บาทก็ยังบ่พอ ขายแบ้อีก บ่ได้มีหยังเหลือแล้วเพิ่นก็ได้ นางจ้อยหั่นล่ะ ตาย้านเนาะ มันเล่าขึ้นกับตาย้านนะ ข้อยเลยว่า โอ้ย แม็กเอ้ย คนดีๆ มันยามเห็นอัน มันยามดีกะ แม่น้อยสบายดี เพิ่นว่า เห็นบ่คลิปบางใดนี่นะ ในคลิปมื้อเช้านี่พี่น้อง ลาวไคแน่แล้ว คันหมอฉีดยาแล้วก็เอายาให้ลาวกิน ระงับประสาทลาว เขาก็ เนี่ยบางนั้นเห็นกระเต็กได้ เราจับขี้หินได้เนาะ หินน้อยๆ อันนี้เราแดกขี้หินเข้าหูดังเรา ยัดเข้ายัดเข้า อันนั้นข้าวนั่น เราบ่ฮู้เมื่อเองเด้ เอาขี้หินเข้าหูดังเข้าหู เอาแม็กหั่น อันนั้นก็ยังว่าอยู่ โอ้ย เวรกรรมนั่นแหละเนาะ ได้พักผ่อนแล้วก็มีแฮงแหน่พี่น้อง ขายเผลอยังบ่ได้พักผ่อนเลยพี่น้อง ยืนหมดมื้อ แม่น้อยขายเผลอเนาะ แฮงรอบนี้แหละ ลูกค้ามาหลายรอบบ่ายๆ หั่น รอบบ่ายๆ แฮงลูกค้าหลาย ขายเผลอเนาะ เมื่อยเติบได้ ครับ เมื่อยเฮาเห็นเงินพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็ซ่างมัน มันเห็นเงินเห็นคำอยู่ ข่อยพัดบ่าวเบ้ลาวมาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าของฮ้านเขามาแล้วก็เลยบ่ได้ขายนึงบัดนี้ แถวนี้เด้อพี่น้อง เผ็ดแท้ ร้านขายของข่อย เงียบแฮงแถวนี้นะ เงียบแล้วพวกอันเขาถืกจับแล้วก็เงียบ ข้าวเพลได้พี่น้อง รอบบ่าย
จ้าป้าลุง มื้อนี้ก็ขายคือเก่าเลยจ้า แม่น้อยเพิ่นก็เมือแล้ว นี่บ่าวเบ้ขายกับน้องทองพี่น้อง มีแต่พ่อเจิมเรามากิน บ่าวเบ้ก็นั่งกินข้าว บ่ค่อยอยากข้าวปานใด มันก็บ่สน
ตา ตาหมดตา ดีละ
สบายดีจ้า มากินข้าวพี่น้อง กินข้าว
ใช่ไหมครับ ทางเขาจะเห็นลืมไปตลอดแล้วก็ข่อยเนาะ ไม่ต้องแบบมันก็อย่างก็เลือกเขา เลือกเขา เลือก มันจะทำเพื่ออะไร
ปลาปลาเส้นแข็งเลย
ที่แบบว่า มันจะเป็นแช่ซื่อๆ เรื่อง แต่ว่ามันกล้านะ
ใช้มากินเลย
มึงมาพูดกับเหี้ยกูเนี่ย
มันบ่ยากที่พิมพ์สลักสื่อสลัก
อืมยากมันมาพิมพ์ค่ะ มาแล้ว นอนพิมพ์ไหนแล้วกูก็ไปไหนนะให้เขาไปพิมพ์หาเจอ อะไรนะมาพิมพ์หาเราคนนะ มึงเสียเงินเสร็จเลย มีแต่แกงซื่อ มันไม่ใช่แค่มัดแค่นั้นแค่
วันเรามาเบิ่งเสาพี่น้องเสา อันมาเบิ่งว่าเซียนเฮ็ด สิซื้อรักษาเมียนเวลาเฮ็ดแล้วก็มันจังอันนั้นพี่น้อง
ต้อง2-3 มื้อแล้ว เอาแบบมาครับเกิน2 มื้อ แล้ว เอาแบบก่อน เอาผักเอาผักลูกเป็นแบบก่อน ต้นคนขับมันคือหรอก แล้วว่า กินคืออยู่ในไทยเด้อ แพ้เหรอ
กูนอนคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น้อยเพิ่นก็เมื่อมีแต่บ่เบ้พากันมาพ้อง
กูไปถาม
ไอ้วานมากะ ทองกับสิเมื่อพี่น้องเนื้อ
ค่าเช่า โต๊ะตั้งเต็นท์
เมื่อหาค้าขาย
โต๊ะตั้งเต็นท์
หาเงินเฮือนไปแล้วพี่น้องขายของขายเครื่อง
ก็ได้
หน้างาน
ขายเครื่องให้หน้าบ้านนั่นแหละ
7 ล้านกับ 8,000 บาท
ครบมาเลยบอก เรียบร้อยมาเลยบอกต้องสั่งคนไหนแล้ว
โต๊ะตั้งเต็นท์หน้างาน7 ล้านกับ8,000 บาท
ที่จำนวนหนึ่ง หนึ่งท้าย ไม่ได้แล้ว โอเคแล้ว เอาผมเลย มันบิดกับบิดปีเนี่ยเสร็จเลยมันคิดได้หรอก บิดปีเนี่ยบิด
มื้อนี้ก็ขายได้ถ้วยหนึ่งขายไปเถอะ
มันตามบทชุดเลยเนาะ บทชุดมันเจ็บเนาะ
ลูกนั่งออกก่อน เอาอันนี้พวกมันเป็นคนนั้นว่าบ่ได้ ไปผ่าน
เออ
คนบางเลยน้องลูกมัน
ตกไปแล้ว นอกไปแล้ว
อันนั้นมันบ่ล่มมันไร
ตา ยังมันโดยที่ก็มีนะ มันสลาดอยู่ สลาด ไม่ดีที่สุดเลยลูกสลาดเลย มันก็หาอยู่ สาวมันพาเห็ดมันเห็ดอยู่ เรื่อยพาเห็ด พาเห็ด
ดูอัพดูก่อน
ถูกอะไรเนาะ เห็นมาแล้วมันว่ามันเนาะมันเป็นไร
ไม่เท่ากินข้าวเรากินข้าวกับมะขามมะขามหวาน
มันคือมันตา มันต้องซะ โง่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ
มันเป็นแบบนั้น
นี่ตาแบบตาอยู่แล้ว
ตายมัน ตายมันก็คือสไตล์กูอยู่แล้ว
ตายคอมอยู่แล้ว นี่ไงบอกมันเนาะนี่ไหม แต่โลกละมันจะเสียเงินนะเงินหักนะ ใช่เมื่อ ก็จะ มันคือบุญใหญ่